สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ในหลายเดือนที่ผ่านมานี้ประเทศไทยเรานะครับประสบปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 กันใช่ไหมครับ วันนี้กระผมจะมาอธิบายถึงความแตกต่างนะครับระหว่าง PM 2.5 และค่า AQI นั่นเองครับว่าระดับไหนคือปลอดภัย และระดับไหนควรระมัดระวังนะครับผม เช่นเคยครับ ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันครับ คำว่าดัชนีคุณภาพอากาศนะครับหรือ Air Quality Index หรือ AQI ที่เรารู้จักกันนะครับ เป็นคำที่ใช้แทนค่าความเข้มข้นของสารพิษในอากาศครับ ทั้ง 6 ชนิด ได้แก่ฝุ่นละอองขนาดที่ไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะครับหรือ PM 2.5 ฝุ่นละอองไม่เกิน 10 ไมครอนนะครับหรือ PM 10 ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ครับผม ก๊าซโอโซน ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ครับ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ AQI ของประเทศไทยนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 5 ระดับ โดยใช้สีเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจของประชาชนครับ เริ่มจากสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดงตามลำดับครับ ค่าดัชนีของ AQI นี้เริ่มต้นตั้งแต่ 0 ไปจนถึงมากกว่า 200 โดยค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศโดยทั่วไปของบ้านเรานะครับจะอยู่ที่ 100 แต่หากสูงกว่านั้นหมายถึงมลพิษทางอากาศนะครับที่เกินค่ามาตรฐาน ซึ่งในแต่ละระดับสามารถจำแนกได้ดังนี้ครับผม หาก AQI นะครับอยู่ในระดับที่ 0 ถึง 25 นะครับจะหมายถึงคุณภาพอากาศที่ดีมาก หาก AQI อยู่ที่ 26 ถึง 50 ครับหมายถึงคุณภาพอากาศดี หาก AQI อยู่ที่ระดับ 51 ถึง 100 แปลว่าคุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลางครับ หาก AQI อยู่ที่ระดับ 101 ถึง 200 หมายถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ และสุดท้ายครับ หากมากกว่า 201 ขึ้นไป มีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับ ส่วนคำถามที่ว่าค่าดัชนีคุณภาพอากาศและ PM 2.5 แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ข้อแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าในค่าดัชนี AQI นั้น เป็นการรายงานภาพรวมของคุณภาพอากาศครับ ที่จะประกอบไปด้วยสารมลพิษทั้ง 6 อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้น ส่วน PM 2.5 นั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในค่าพารามิเตอร์ที่นำมาใช้ในการคำนวณเพื่อหาค่า AQI ขึ้นมาครับ ซึ่งความเข้มข้นของฝุ่นจิ๋วนี้ หรือสารมลพิษอื่นๆนะครับ ก็จะถูกแบ่งเป็นความรุนแรงต่อสุขภาพไว้ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น หาก AQI นะครับอยู่ที่ 51 นะครับ จะหมายถึงคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง แต่ถ้าหากเป็นค่า PM 2.5 นะครับอยู่ที่ระดับ 51 ก็จะหมายถึงอยู่ในระดับที่เริ่มส่งผลต่อสุขภาพนั่นเองครับ โดยค่าในแต่ละช่วงนะครับ และชนิดของมลพิษสารพิษนั้นๆ สามารถแยกตามลำดับได้ดังนี้ครับ หาก AQI นะครับอยู่ที่ระดับ 0 ถึง 25 ก็จะเท่ากับ PM 2.5 อยู่ที่ 0 ถึง 25 เช่นกันครับ หาก AQI อยู่ที่ 26 ถึง 50 ค่า PM 2.5 จะอยู่ที่ 26 ถึง 37 ครับ หาก AQI อยู่ที่ระดับ 51 ถึง 100 ค่า PM 2.5 จะอยู่ที่ 38 ถึง 50 ครับ หาก AQI อยู่ที่ 101 นะครับ ถึง 200 ค่า PM 2.5 จะอยู่ที่ 51 ถึง 90 และหากค่า AQI นะครับอยู่ที่เกินระดับ 200 ขึ้นไปนะครับ ค่า PM 2.5 จะอยู่ที่ 91 ขึ้นไปครับ อีกทั้งนะครับ เราต้องรู้ว่ากำลังอ่านค่านี้ด้วยเกณฑ์ใดครับ เนื่องจากดัชนีคุณภาพของอากาศนะครับ มีเกณฑ์ที่แตกต่างกัน พร้อมประเทศไทยนะครับ แบ่งสีออกเป็น 5 ระดับครับ ในขณะที่ AQI ของประเทศสหรัฐนะครับ USA EPA หรือองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกานะครับ นั้นมีการแบ่งนะครับอยู่ที่ 6 ระดับทำให้แอปพลิเคชันรายงานคุณภาพอากาศนะครับ มีการแสดงผลที่แตกต่างกันออกไปตามเกณฑ์ที่แต่ละประเทศใช้นั่นเองครับ คำถามต่อมาครับ นอกจากสีที่ต่างกันแล้วทำไมตัวเลขถึงแตกต่างกันด้วย นั่นเป็นเพราะในการหาค่าดัชนีของประเทศไทยนะครับ และองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อม มีสูตรคำนวณที่แตกต่างกัน อีกทั้งในการแสดงผลของค่าต่างๆนะครับ จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษนั้น เป็นการรายงานทุกๆ 1 ชั่วโมง โดยเป็นผลของค่าเฉลี่ยจาก 24 ชั่วโมงก่อนหน้าครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเลขในแอปพลิเคชันของต่างประเทศ ที่ใช้การรายงานในรูปแบบของใกล้เคียงเวลาจริง หรือที่รู้จักกันในชื่อ Real Time ทั้งจากสถานีตรวจวัด หรือเครื่องตรวจวัดอื่น ๆ ที่ช่วยกันติดตั้งโดยองค์กรหรือประชาชน กระจายในหลายพื้นที่มากมายหลายพันจุดครับ หากจุดไหนพบความเข้มข้นของสารมลพิษพุ่งสูงขึ้นเกินค่ามาตรฐานนะครับ ก็จะแสดงผลทันทีในเวลานั้นๆ นี่จะเป็นคำตอบที่ว่าทำไมค่าคุณภาพอากาศของประเทศไทย ถึงไม่เท่ากับของต่างประเทศนั่นเองครับ สำหรับการป้องกันสุขภาพในช่วงนี้นะครับ ก็ควรที่จะใส่หน้ากากประเภทที่ป้องกันหรือกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กกับ 0.3 ไมครอนได้นะครับ เช่นหน้ากาก N95 ที่ได้มาตรฐาน หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งครับ ในบริเวณที่มีมลพิษอากาศสูง งดการออกกำลังกายกลางแจ้งชั่วคราวนะครับ นอกตัวอาคาร ให้หันเปลี่ยนมาเป็นการออกกำลังกายภายในตัวอาคารแทนครับ และติดตั้งเครื่องฟอกอากาศนะครับ แล้วก็หมั่นตรวจตรานะครับ ไม่เปิดหน้าต่างในช่วงเวลาที่ PM 2.5 สูง เพื่อป้องกันฝุ่นตัวนี้เข้ามาภายในที่พักอาศัยของเรานั่นเองนะครับผม ฉะนั้นนะครับเราก็ควรที่จะดูค่า AQI เป็นหลักนะครับ เพราะว่า PM 2.5 ก็เป็นหนึ่งในค่าที่นำมาใช้คำนวณเพื่อหาค่า AQI นั่นเองนะครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ งดการออกกำลังกายกลางแจ้งไปก่อนนะครับ ผมหันมาออกกำลังกายในอาคารหรือว่าในบริเวณที่มีการกรองอากาศนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับผมนัทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็หากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับ ก็รบกวนช่วยไลค์แชร์ Subscribe ให้กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ